ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
มากนะคะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆและน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่าน รวมทั้งผู้ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะ วันนี้ก็พบกับครูหวานนะคะ อาทิตย์นี้ที่จะมาแบ่งปันพระคำของพระเจ้าด้วยกัน ค่ะเด็กๆคะให้เราเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ
มาค่ะเรามาเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าด้วยกัน เพลงแรกของเรา ขอบคุณพระเจ้าค่ะ พร้อมนะคะเด็กๆ
ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าในใจฉัน ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าในใจฉัน ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าในใจฉัน ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าในใจฉัน
เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะด้วยเพลง
สิบปลาวาฬ
พร้อมนะคะเด็กๆ
พร้อมค่ะ
ต่อให้เป็นฮิปโปที่อ้วนพีต่อให้มีช้างยักษ์สักเท่าใดไดโนเสาร์ทั้งฝูงที่ใครว่าใหญ่ก็เล็กไปสำหรับฉัน เมื่อกำแพงเมืองจีนที่แสนยาวตึกที่เราว่าสูงเหนือใครต่อให้เป็นท้องฟ้าที่ดูว่าใหญ่ก็ยังไม่เท่าพระองค์ ใหญ่กว่าทะเลยิ่งกว่าภูเขาใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร แต่จากไกลๆยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบปลาวาฬชุบแป้งจนพองบวกปูคิงคองมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ แต่ให้เป็นฮิปโปที่อ้วนพีต่อให้มีช้างยักษ์สักเท่าใดไดโนเสาร์ทั้งฝูง ที่ใครว่าใหญ่ ก็เล็กไปสำหรับฉัน เหมือนกำแพงเมืองจีนที่แสนยาว ตึกที่เราว่าสูงอยู่เหนือใคร ต่อให้เป็นท้องฟ้าที่ดูว่าใหญ่ ก็ยังไม่เท่าพระองค์ ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขา ใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร พระเจ้าเพียงใดยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบปลาวาฬชุบแป้งจนพองบวกปูคิงของมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขาใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร พระเจ้าเพียงใดยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบปลาวาฬชุบแป้งจนพองบวกปูคิงของมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่
เอเมนตบมือสรรเสริญพระเจ้าค่ะ
เด็กๆคะนี่คือช่วงเวลาที่เราจะมาท่องจำข้อพระคัมภีร์ด้วยกันวันนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะและมีวิธีที่จะทำให้เราจำได้อย่างง่ายๆด้วยกันแต่ว่าก่อนอื่นเรามาอ่านข้อพระคัมภีร์ด้วยกันพร้อมกันก่อนนะคะพร้อมแล้วนะคะหนึ่ง สอง สาม จงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์หนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปดและครูหวาก็มีท่าที่จะช่วยให้น้องๆเด็กๆนะคะที่เป็นเด็กเล็กนะคะจะจำได้ง่ายนะคะให้เราทำท่าด้วยกันนั่นก็คือพร้อมหรือยังคะหนึ่ง สอง สามจงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์หนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบ แปดค่ะเด็กๆคะเพื่อที่จะทำให้เราจำได้ง่ายมากขึ้นนะคะครูหวาอยากขอให้เราพูดทีละประโยคนะคะ ครั้งละสี่ครั้งด้วยกันนะคะเช่นจงขอบพระคุณในทุกกรณีให้เราพูดสี่ครั้งและเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสี่ครั้งและสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์สี่ครั้งและพระคัมภีร์หนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปด สี่ครั้งด้วยกัน พร้อมหรือยังคะเราไปด้วยกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สามจงขอบพระคุณในทุกกรณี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 เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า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 สำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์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 หนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปด หนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปด หนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบ แปดค่ะได้เยี่ยมมากนะคะเด็กๆวันนี้ก็พบกับครูหวานนะคะที่จะมาแบ่งปันพระคำของพระเจ้าด้วยกัน แต่เด็กๆคะก่อนที่จะฟังพระคำของพระเจ้าครูหวานก็มีคำถามนะคะที่อยากจะถามทุกๆคนนะคะนั่นก็คือเอ๊ะเรารู้หรือเปล่าเนาะว่าพระเจ้าน่ะชอบอะไร ค่ะเด็กๆและเราจะรู้คำตอบได้วันนี้นะคะให้เรามาดูในพระคำมัทธิวบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบเก้าด้วยกันค่ะพระคัมภีร์ก็มีว่า พระเยซูคริสต์น่ะทรงเดินทางไปกรุงเยรูซาเล็มระหว่างที่เดินเข้าไปนั้นพระองค์ก็ใช้เส้นทางผ่านเดินเลียบนะคะผ่านแคว้นกาลิลีกับแคว้นซามาเรียด้วยกัน ขณะที่เดินเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนั้น ปรากฏว่ามีคนโรคเรื้อนสิบคนมาพบพระเยซูคริสต์เด็กๆคะคนที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะโรคเรื้อนเนี่ยเป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงและในสมัยนั้นนะคะ ก็ก็มีกฎของคนยิวนะคะว่าใครเนี่ยที่เป็นโรคเรื้อนเขาจะต้องออกจากหมู่บ้านไปอยู่นอกเมือง แล้วก็พวกเขาก็จะไปอยู่รวมกัน แล้วเมื่อมีคนเดินมาใกล้เขาคนที่เป็นโรคเรื้อนเขาก็จะต้องพูดว่า ไม่สะอาดไม่สะอาด เพื่อที่จะไม่มีใครมาแตะต้องเขาได้เพราะถ้าใครแตะต้องเขาก็จะเป็นโรคเรื้อนไปด้วยเด็กๆรู้ไหมคะ ลักษณะของโรคเรื้อนเนี่ยมันจะเป็นแผลนะคะมีน้ำหนองไหลด้วยแล้วก็ เชื้อโรคตัวนี้มันก็จะกัดกินเนื้อนะคะบางคนกินจนกระทั่งนิ้ว กุดเลยนะคะบางคนก็ถูกกัดจนกระทั่งจมูกเนี่ยค่ะ ไม่มีเนื้อเลยจมูกแบนไปเลยบางคนก็ถูกกัดนะคะที่หูจนหูเนี่ยไม่มีเลยนะคะโรคเรื้อนเนี่ยเวลาที่เอ่อเป็นก็จะเป็นที่รังเกียจของทุกๆคนนะคะนี่เลยค่ะสมมุตินะคะเนี่ยอืม แล้วมันก็จะเป็นตามตัวของเราไปหมดเลย เด็กๆว่า พวกเขาจะรู้สึกยังไง เมื่อเขาเป็นโรคเรื้อน อ่าเขาก็อาจจะอะไรคะ ไม่มีความสุข มีความทุกข์ บางครั้งเขาก็อาจจะพูดว่าอะไรคะ โอ๊ยทำไมฉันจะต้องเป็นโรคนี้ด้วย ใช่ไหมคะ เด็กๆคะ แล้วเราล่ะคะ เคยมีปัญหาหนักๆ หรือมีความทุกข์ใจเหมือนคนโรคเรื้อนสิบคนนี้หรือเปล่า หลังจากนั้นนะคะ คนโรคเรื้อนสิบคนเนี่ยเขาก็มายืนรอพระเยซูอยู่แต่ไกลเลยนะคะ แล้วเมื่อพระเยซูผ่านเข้ามา เขาก็ส่งเสียง ดังมากร้องเรียกพระเยซูว่า เยซูใจเจ้าข้าโปรดเมตตาเราเถิด เยซูนายเจ้าข้าโปรดเมตตาเราเถิด เขาตะโกนด้วยเสียงอันดัง และพระเยซูคริสต์ก็หันมาเห็นพวกเขา แล้วพระองค์ก็พูดกับพวกเขาว่า จงไปสำแดงตัวแก่พวกปุโรหิตเถิด แล้วพวกเขา ก็เดินไปหาปุโรหิต ขณะที่เขาเดินไปนั้น โรคเรื้อนแผลของเขาก็ค่อยๆหาย ผิวของเขาก็ค่อยๆหายนะคะ มันก็ค่อยๆหาย กลายเป็นผิวที่สะอาดจากเชื้อโรคหมดเลยนะคะ เนี่ยเมื่อเขาเดินไปทั้งสิบคน ผิวของเขาก็กลับมาสะอาดหายดีไปหมด แล้วก็มีคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นชาวสมาเรียนะคะ เขาก็เห็นว่า โอ้ ตัวของเราหายแล้วนี่ เขาก็เลยกลับมาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะคะ แล้วเขาก็ไปหาพระเยซูคริสต์ เมื่อเขาไปถึง เขาก็รีบลงไปกราบที่เท้าของพระเยซูคริสต์เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเยซู แล้วพระเยซูก็พูดกับเขาว่า เอ๊ะ มีสิบคนไม่ใช่หรือที่หาย แล้วเก้าคนนั้นล่ะ ไปอยู่ที่ไหนล่ะ ไม่มีใครกลับมาสรรเสริญพระเจ้าเลย นอกจากคนต่างชาติชาวซามาเรียคนนี้หรือ แล้วพระเยซูคริสต์ก็พูดกับเขาว่า จงลุกขึ้นเถิด ความเชื่อของท่านน่ะทำให้ตัวท่านน่ะ หายปกติแล้ว เด็กๆว่าคนโรคเรื้อนเนี่ย ตอนที่เขาเป็นโรคเรื้อนน่ะ เขาอาจจะรู้สึกยังไง ความทุกข์ของเขา เขาคงอะไรคะ ไม่มีความสุข บางคนอาจจะพูดว่าอะไร โอ๊ย ทำไมฉันจะต้องเป็นโรคนี้ด้วย และชีวิตของเด็กๆล่ะคะ หรือของทุกคนล่ะคะ เป็นไง เราเคยไปเจอปัญหาไหมคะ เราเคยพบเรื่องที่เราทุกข์ใจไหมคะ แล้วเราพูดยังไงคะ เราคิดยังไงกับปัญหาหรือความทุกข์ของเรา เราจะบ่นไหมว่า ทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับฉัน หรือเราทำยังไงกับความทุกข์คะ เด็กๆให้เรามาดูนะคะ ว่าคนโรคเรื้อนน่ะเขาทำยังไง เขาน่ะมาอะไรคะ มาหาพระเยซู เขามานั่งรอคอยพระเยซูนะคะ เวลาที่มีปัญหา เขาอะตัดสินใจเลือกที่จะมาหาพระเยซูคริสต์ เอ๊ะเพราะอะไรนะ ทำไมเขาถึงมาหาพระเยซูคริสต์ ใช่ค่ะ คำตอบก็คือ เขารู้ว่าพระเยซูน่ะทำการอัศจรรย์ได้นะคะ เขารู้ว่าพระเยซูน่ะรักษาคนทุกโรคได้นะคะ เขารู้ว่าพระเยซูคริสต์น่ะเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ เป็นคนที่จะช่วยเขาได้ และเด็กๆล่ะคะ หรือทุกคนล่ะคะ เวลาที่เรามีปัญหา เราไปหาใครคะ เราไปหาคนนั้นคนนี้ เราไปที่นั่นที่นี่ เราไปทำนู่นทำนี่หรือเปล่า หรือว่าเรามาหาพระเยซูคริสต์เพื่อให้พระองค์ช่วยเรา หรือเรามาหาพระเจ้าเพื่อให้พระองค์ช่วยเรา หรือเราเอาปัญหาของเรามาอธิษฐานกับพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเรา หรือเปล่าคะ แล้วพระคัมภีร์ยังบอกว่าอะไรคะ วันนี้เราท่องพระคัมภีร์ว่าอะไรคะ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เมื่อเราเกิดเรื่องอะไรขึ้นให้เราอะไรคะ ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะคะ อ่ะ เรามาเด็กๆมาดูกัน เกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาอ่ะเชื่อแล้วก็ทำตามพระคำตามที่พระเยซูคริสต์บอก เมื่อเขาเดินไปหาปุโรหิต เกิดอะไรขึ้นคะ อัศจรรย์ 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 ใช่แล้วค่ะ ผิวของพวกเขาก็สะอาดหมดเลย เด็กๆว่าพวกเขาจะรู้สึกไง เมื่อเขาเดินไปในขณะที่เดิน แผลมันก็ค่อยๆหาย ค่อยๆหาย เด็กๆว่าเขาจะรู้สึกยังไงคะ อ๋อ เขาจะต้องอะไรคะ ดีใจมาก เขาจะต้องอะไรคะ โอ้ ประหลาดใจ เขาจะต้องอะไรคะ ดีใจจนโอ้โห ไม่รู้จะดีใจยังไงเลย ดีใจสุดๆในชีวิตเลยนะคะ แต่ว่ามีคนนึงนะคะ แค่คนเดียวเอง คือเป็นชาวซามาเรียด้วยนะ ชาวซามาเรียเนี่ยเป็น เป็นคนที่คนอิสราเอลนะคะ จะรังเกียจพวกเขามาก ใครๆก็จะรังเกียจเขา แต่เขาน่ะ กลับมาหาใครคะ กลับมาหาพระเยซูคริสต์ เขากลับมาทำอะไรคะ เขากลับมาสรรเสริญพระเจ้า เขากลับมาอะไรคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู เขาลงไปกราบที่เท้าของพระเยซูเลย เด็กๆว่า พวกเขาว่าเขาน่ะ เป็นคนยังไงนะเนี่ย เขาเป็นคนยังไงคะ เออ มีเขาคนเดียวที่กลับมา ให้เราช่วยกันคิดว่า เอ๊ะ เขาเป็นคนยังไงนะเนี่ย ใช่ค่ะ คำตอบก็คือ เขาน่ะ เป็นคนที่เป็นคนโรคเรื้อน ที่กตัญญูไงคะ เด็กๆว่าระหว่างชาวซามาเรียคนนี้ กับอีกเก้าคน เขาแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เขาแตกต่างกันยังไงคะ อ่า แล้วเด็กๆอ่ะจะเลือกที่จะเป็นอย่างหนึ่งคนชาวซามาเรียหรือจะเลือกเป็นอย่างเก้าคนนี้ที่เมื่อหายแล้วก็ไม่ได้กลับมาเลย เด็กๆเลือกที่จะเป็นใครดีคะ เด็กๆคะครูหวาก็อยากให้เด็กๆดูคลิปอันหนึ่งให้เรามาดูด้วยกันนะคะ
ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้สิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร มองไม่พอเลย
<laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับจริงๆ
ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
ต้องขอบคุณจริงๆที่ที่ทุกคนดูแลเราอย่างดีครับ
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของพี่ Lydia นะคะที่เขาอยากขอบคุณ คุณหมอพยาบาลที่ดูแลเขานะคะตอนที่เขาติดเชื้อโควิดเขาก็มีใจที่อยากจะขอบคุณ สำหรับทุกคนที่ดูแลเขาเราจะเห็นแล้วนะว่าขนาดเเขา คนที่เป็นมนุษย์ดูแลเขาเขายังมีใจที่จะขอบคุณ แล้วเราล่ะพระเจ้าของเราผู้ทรงยิ่งใหญ่เราจะขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะคะเด็กๆ
น้องๆและเด็กๆทุกคนจากพระคัมภีร์ในวันนี้ เราทุกคนรู้คำตอบหรือยังคะว่าพระเจ้าน่ะชอบอะไร คำตอบคือ พระเจ้าชอบให้เรารู้จักการขอบคุณพระเจ้า ไม่เพียงแต่พระเจ้า เราสามารถขอบคุณทุกๆคนที่ให้และทำสิ่งดีๆให้กับเรา ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร คุณพ่อ คุณแม่ คุณครู ญาติผู้ใหญ่ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆของเรา หวังว่าเราทุกคนจะทำสิ่งที่พระเจ้าชอบนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงที่อยู่ในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดเนาะ ก็คิดถึงนะคะเวลานี้อยากให้เราร่วมใจกันอธิษฐานเพื่อสำหรับสถานการณ์นี้ด้วยกันนะคะและขอพระเจ้าที่จะปกป้องคุ้มครองเราทุกๆคนด้วยนะคะให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าเราขอบคุณและขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรอยู่เหนือพระองค์เจ้าข้าหลายคนที่ติดเชื้อโควิดในเวลานี้เราอธิษฐานพระองค์เจ้าข้าขอวางมืออยู่เหนือร่างกายของเขาทุกคนเราขอฤทธิเดชแห่งการรักษาโรคของพระองค์แตะต้องอยู่เหนือร่างกายของทุกๆคนให้เขาได้หายดีให้เชื้อโควิดได้หมดไปจากร่างกายเขาเราขออวยพรเม็ดเลือดขาวในร่างกายที่จะทำงานโอ้กินเชื้อโควิดหมดสิ้นในร่างกายพระเจ้าขออวยพรประเทศไทยและในโลกนี้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าจะทรงทำลายเชื้อโควิดได้หมดไปจากแผ่นดินโลกนี้นั้นด้วยและขอพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองเด็กๆและทุกๆคนที่จะปลอดภัยจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายทั้งสิ้นเราขอบคุณและขอบคุณและขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเราขอบคุณขอบคุณที่พระเจ้าทรงรักษาเราขอบคุณที่พระองค์ฟังคำอธิษฐานของเราเราขอบคุณที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราพระองค์ยังเป็นพระเจ้าองค์อัศจรรย์เป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ของเราเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันพระองค์เจ้าข้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนค่ะ เด็กๆคะกว่าก็มีนะคะการบ้านในการแจกคูปองให้เด็กๆนะคะถ้าเป็นเด็กๆเล็กๆนะคะหนูก็สามารถที่จะทำท่านะคะอัดคลิปแล้วก็ส่งมาก็จะได้คนละห้าคูปองด้วยกันเด็กเล็กนะคะก็ทำท่าว่าอะไรคะจงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปดนะคะสำหรับพี่ๆที่เป็นเด็กโตนะคะให้เรานะคะที่จะไม่ได้ทำท่านะคะแต่พูดให้เร็วนะคะใครที่พูดเร็วและอัดคลิปส่งมาให้ครูหวานะคะเร็วที่สุดจะได้สิบคูปองส่วนคนที่เหลือก็จะได้คนละห้าคูปองนะคะนั่นก็คืออย่างนี้นะคะหนึ่ง สอง สามจงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปดค่ะ อ่าดูว่าใครจะมีความเร็วมากกว่ากันนะคะ แล้วก็ส่งคลิปมานะคะ เด็กๆ เพราะครั้งนี้ครูให้ตั้งสิบคูปองด้วยกันนะคะ และสำหรับคนที่ช้านะคะ ก็จะได้คนละห้าคูปองนะคะ หนุนใจเด็กๆนะคะ และทุกๆคนที่จะส่งการบ้านที่จะส่งคลิปนะคะ อยากแจกคูปองนะคะ
และการแจกคูปองในสัปดาห์นี้ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
กิจกรรมหลังบทเรียนนะคะครูก็มีให้เด็กๆทำง่ายก็คือการระบายสีตกแต่งภาพนะคะ ก็คือครูอยากให้เด็กๆเขียนคำว่า ฉันขอบคุณพระเจ้านะคะ เรามีอะไรที่อยากจะขอบคุณพระเจ้า ก็หากระดาษมานะคะ แล้วก็เขียนตกแต่งว่าเราขอบคุณพระเจ้าอะไร อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ หลังจากนั้นเราก็เขียนแล้วก็ระบายสีแบบนี้นะคะ เด็กๆคะเขียนว่าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับอะไรคะ การรักษาและการป้องกันปกป้องของพระเจ้า เราจะขอบคุณสำหรับความรักของพระเจ้า ขอบคุณสำหรับการเลี้ยงดู ขอบคุณอะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆอยากจะทำง่ายๆนะคะ แล้วส่งมานะคะครูจะให้ห้าคูปองค่ะ ก็ขอให้เด็กๆแล้วก็ทุกคนนะคะ ดูแลรักษาตัวเองดีๆนะคะ ให้ปลอดภัย สวมแมสทุกครั้ง ล้างมือนะคะ แล้วก็ให้อยู่ห่างๆนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านเลยนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube Ngm Jaisamarn ให้ด้วยนะคะ